ครับสวัสดีครับ วันนี้เราให้ดูเทศกาลกินเจของ ร้านเจออเกอ ครับ ที่เปิดเป็นธง ติดธง ทะเบียน รอย วันนี้เทศกาลกินเจครับ ก็มีธงเจ อยู่ที่ทะเบียน วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะครับ เทศกาลกินเจที่อำเภอมะขาม โดยร้านเจเจมส์จันทร์ครับได้ จัดตั้งเป็นกองทุนเพื่อ บริการ ผู้คนที่จะมาทานอาหารเจประจำปี 2513 ครับ ก็เป็นปีแรกที่เราได้มาเปิดเป็นศูนย์ประสานงานมูลนิธิ และได้ทำเป็นโรงเจบริการแก่ชาวพี่น้องอำเภอมะขามและ ละแวกใกล้เคียงหรือผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้มารับประทานอาหารเจกันนะครับ เราก็ มีกิจกรรมหลังจากขายพลอย มีเงินทุนที่จะหมุนเวียนที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคม เราก็เปิดเป็นโรงเจทำอาหารอร่อยๆให้ผู้คนได้รับประทานครับ โดยไม่ต้องซื้อไม่ต้อง ขายนะครับและจะร่วมเป็น เจ้าภาพนะครับ ดูลงไปข้างล่าง มองจากหน้าร้านด้านหน้าถนน นะครับ หน้าถนนนะครับ วันนี้เรา ร้านเจเจมจันก็ ทำเป็น วิดีโอให้เขาดูนะครับ เดี๋ยวช่วงเทศกาลกินเจนี้เราก็ มีกิจกรรมนะครับ ให้คนได้ มีโอกาสได้สร้างบุญ